ไนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยครับ <c oughs> ของให้แท้นะครับพระเครื่องพระยาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวนะครับท่านไหนจะฝากปล่อยนะนะจะฝากปล่อยนะจะแบ่งปันให้ท่านอื่นได้เช่าบูชาต่อส่งมาได้เลยครับนะ แอดไลน์กันได้เลยนะ0924191588แครับแอดไลน์ส่งรูปเบื้องต้นมาก่อนนะผมก็จะสแกนผ้าของพี่ๆก่อนนะครับว่าแท้หรือไม่แท้ถ้าไม่แท้ผมก็ไม่อยากให้ส่งมาเสียเวลานะครับส่งมาไม่ต้องกลัวผ้าหายหรอกครับนะถึงผมแน่นอนครับไม่ใช้บริการของอะไรก็ตามจานหน้าซองให้ชัดเจนครับนะเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรผมแล้วก็ห่อหุ้มให้ดีๆแบบนี้ครับโอ้โหชุดใหญ่ไฟกระพริบจ้ะนะครับชุดใหญ่ไฟกระพริบครับหอนี้ครับ อ่าคู่แรกนี้เป็นพญาเต่าเรือนนะครับรุ่นไตรมาสครับนะกระไหลทองลงยาครับสวยๆเลยครับนะหลวงปู่หลิวนะจะสร้างและปลูกเสกในปีพศ2538ครับจมูกโด่งมากครับพี่ๆรุ่นไตรมาสบูรณะพระราชวังสนามจันกระไหลทองลงยาตอกโคดนะด้านหลังชัดเจนครับสวยสมบูรณ์มากครับนะฮะสวยมากครับขนาดน่ารักนะครับนะคุณพี่สุภาพสตรีก็บูชาได้นะครับนี่ครับ เทียบกับเหรียญบาทก็ใกล้เคียงกันเลยเห็นไหมครับนะฮะสวยสมบูรณ์มากนะครับแล้วท่านจัดสร้างและปลุกเสกในปีพศ2538จะนะ,ะรุ่นนี้องค์พระเทพมาเป็นประธานในการเททองหล่อหลอนชนวนมวลสารนะครับในปี38พิธีใหญ่มากครับนะฮะราคาไม่แพงครับผมแบ่งให้ไม่ถึง3,000ครับนะใครพบเจอก็จัดไปนะครับ1คู่นะครับอ้าวต่อไปมีเจ้าสัวครับ เจ้าสัวนะครับโอ้โหบล็อกอะไรเนี่ยเนี่ยขอลงกล้องหน่อยนะครับผิวสวยมากบล็อกจอขีดด้วยครับบล็อกจอขีดครับนี่ครับจอจานมีขีดครับนะบล็อกจอขีดนิยมลัดนิ้วครบจมูกโด่งผิวแดงแดงครับนะฮะรุ่นเจ้าสัวชื่อดีเป็นมงคลครับใครอยากเป็นเจ้าสัวฉันนะสีฉันนะสีนะครับ นะปี2538ต่อโค้ดคมคมครับพื้นผิวเหรียญนะครับตึงๆครับชัดเจนเลข3สวยๆฮะหางไม่ขาดไม่กุดไม่งอไม่สั้นครับสวยมากครับรุ่นเจ้าสัวครับนะเคยมีราคาขึ้นไปสูงสุดเกือบ6,700น0 0 0นะครับนะฮะบล็อกนิยมนี่ทะลุ6,000กว่าบาทไปนะครับนะฮะแต่ถ้าใครพบเจอคลิปนี้ผมแบ่งให้ไม่ถึง3,000นะครับเจ้าสัวนะปี38 บล็อกจอขีดนิยมโอ้โหพี่พี่ดูอง์นี้ครับพร้อมเลี่ยมเงินด้วยครับนี่คือรูปหล่อหลวงปู่หลิวครับนะฮะเข้มเลยครับจมูกโด่งผิวเข้มๆเ,เลยครับเขาเรียกว่ารุ่นนี้ว่ารุ่รนห่มคุมล่มเย็นเป็นสุขครับนะท่านสร้างในปีพศ2541ครับดูครับแล้วก็ตอกโค้ดคมๆค,ครับ สวยสมบูรณ์มากพี่ๆจ๋าพร้อมเลี่ยมเงินครับนั่นหนาครับนะขนาดองค์พระนะเทียบกับเหรียญบาทเห็นไหมครับนะเหรียญบาทยังมีขนาดอ้วนกลมใหญ่กว่าเลยนะคุณพี่สุภาพสตรีก็บูชาได้นะครับนะคุณพี่สุภาพบุรุษก็บูชาได้รุ่นห่มคุ้มครับนะคอยปกป้องคุ้มภัยครับรุ่นนี้ครับบูชาเสริมโชคลาภบารมีนะครับได้ดีนักแรราคาไม่สูงด้วยครับพร้อมเลี่ยมเงินครับผมแบ่งให้นะครับ ไม่ถึงสา0พันนะครับพร้อมเลี่ยมกรอบเงินนะครับนะพระเปล่าเปเนี่ยเคยปล่อยสูงสุดนะครับ2 5 0 0ันถึง3,000นะครับวันนี้พร้อมเลี่ยมเงินให้ด้วยไม่ถึง3 0 0พันนะครับนะองค์นี้รุ่นห่มคุมครับอ่าต่อไปนี่ครับรุ่นพุทธซ้อนครับนะรุ่นพุทธซ้อนเนื้อทองฝาบาทครับสวยมากพี่พี่จ๋าสวยมากครับ นะฮะเดี๋ยวฮะจมูกโดง่งนิ้วครบสวยตอกโคตรคมคมครับพระพุทธนะครับพระพุทธท่านเป็นตัวแทนของความปลอดภัยแคล้วคลาดนะครับนะฮะพระไอพระสังกัจจายท่านเป็นตัวแทนของความสุขนะครับความอุดมสมบูรณ์นะครับ พญาเต่าเรือนนำพาไปค้าขายมีกําไรเห็นไหมครับพญาเต่าเรือนเหมือนคาบกําไรคาบเงินคาบทองนี่ครับรุ่นนี้ครับจะสร้างและปลูกเสกนะหลวงปู่หลิวจะสร้างและปลูกเสกในปีพศ2535ครับเนื้อทองฝาบาทผมปล่อยเกือบเกือบเกือบถึง4,550นะเกือบแค่เกือบนะครับนะฮะใครพบเจอคลิปนี้นะครับผมแบ่งให้นะครับไม่ถึง3,000นะครับไม่ถึง3,000สวยมากครับพี่พี่ พุทธศ้อนปี35เนื้อทองฝาบาทครับนะรับประกันพัดแท้และทันหลวงปู่หลิวด้วยครับต่อไปองค์สุดท้ายครับองค์สุดท้ายของเด็ดนะครับมักอยู่ท้ไายนะครับนี่คือนะครับรุ่นพิเศษครับหลวงปู่หลิวนะครับเหรียญหลวงปู่หลิวรุ่นพิเศษสงครามเกาหลีกระไหลทองเดิมครับแจกกรรมการครับนะกระไหลทองเดิมแจกกรรมการสวยมากครับ นะ,ะสร้างขึ้นในปีพศ2518ครับ2518ครับนะฮะกระไหลทองเดิมแจกกรรมการครับสร้างนะกระไหลทองแบบนี้ไม่ถึงพันเหรียญครับพี่พไม่ถึง1,000เหรียญครับนะครับสวยสมบูรณ์มากครับนะฮะจัดสร้างที่วัดสนามแย้จังหวัดกาญจนบุรีนะครับในปีพศ2518ครับ นะเหรียญรุ่นนี้ต้องบอกว่าพุทธคุณครอบจักรวาลครับนะฮะถ้าปล่อยไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับเหรียญนี้นะฮะบอกเลยปล่อยไม่ได้ไม่เป็นไรครับนะวางแผนไว้ว่านะจะสั่งเลี่ยมทองหน่อยครับนะสวยมากนะครับเป็นพระเหรียญยุคต้นที่มีมูลค่าสูงกว่าพระยาเต่าเรือนนะครับนะผมปล่อยเหรียญรุ่นนี้นะครับราคาสูงกว่าพระยาเต่าเรือนรุ่นสุขใจนะครับ นะเหรียญรุ่นนี้ราคาสูงกว่าพญาเต่าเรือนรุ่นสุขใจนะครับแต่ว่าบางท่านบางคนก็ให้ค่านิยมของพญาเต่าเรือนมากมากกว่าเหรียญน,นะครับแต่สําหรับผมนะผมให้ค่านิยมของเหรียญที่หายากนะสวยดูครับเล็บเท้าติดชัดมากนะฮะท่านสร้างในปี2518นระบปีลึกมากครับนะฮะขอพระคุณพี่ๆีทุกท่านนะครับที่รับชมและขอบคุณพี่ๆทางบ้านที่สง่งพระเครื่องเข้ามาวันนี้6องค,ครับ6องนะครับ นะฮะหองสวยสมบูรณ์ทุกองเลยครับนะโบ๊โอฮานาพาเครื่องนะครับรับประกันพระแท้ตลอดชีพครับพี่พี่ศูนย์เก้าโทรมาสอบถามก็ได้หรือแอดไลน์กันได้ยิ่งดีครับแอดไลน์ก็จะได้ส่งภาพนิ่งให้ครับได้ชมภาพกันด้วยนะครับนะแล้วก็มีรูปในไทม์ไลน์ให้ชมนะผมจะลงรูปในไทม์ไลน์ให้ชมตลอดเวลาอย่าลืมกดไลค์นะครับด้าน ด้านล่างขวามือยกไลค์ให้1ไลค์นะครับจิ้มไปเลยครับนะอันไลค์ไอที่นิ้วโป้งคว่ำหัวเนี่ยอย่าไปกดนะครับพี่ๆต้องผมพูดคําจาคําพูดคําไหนผิดพลาดไปนะครับต้องกราบขอโทษไว้ที่นี้นะครับแต่ถ้าอยากจะติดตามกันฝากกดติดตามด้านล่างนะครับด้านล่างขวามือมีสีคำว่าติดตามสีแดงๆหรือ u b s c r i b e นะครับจิ้มไปเลยครับ1ทีพระเครื่องพญาเต่าเรือนของหลวงปุหธิ์ทำไมท่านถึงดีนะครับทำไมผมถึงทำคลิป แต่พาะเครื่องหลวงปู่หลิวทําไมผมถึงพูดแต่หลวงหลวงปู่หลิวเพราะว่าผมนะครับนับถือในหลวงปู่หลิวนะครับตั้งแต่การเริ่มดําเนินชีวิตการทําธุรกิจจากเด็กต่างจังหวัดเด็กจังหวัดกาญจนบุรีครับบ้านผมอยู่จังหวัดกาญจนบุรีครับอำเภอทองปาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีครับอยู่บนหลังเขื่อนสีนครินครับนะครับ,นะรบผมเดินทางมาปีนี้ปีที่13ครับ น้าบูชาแตหลวงปู่หลิวครับนะไม่ว so um ่าจะห้องทํางานครับเนฮะมีแตหลวงปู่หลิวนะครับมีแตหลวงปู่หลิวนะครับนะมีแตหลวงปู่หลิวนะครับวะผมเชื่อในหลวงปู่หลิวนะครับนะฮะเห็นไหมครมีแตหลวงปู่หลิวครับนับถือนะในสร้อยก็มีแตหลวงปู่หลิวนี่ยนะครับนี่ฮะรูปล่อนะครับหลวงปู่หลิวนะครับนฮะหลวงปู่หลิวครับนะครับขอให้ผู้ที่พบเจอคลิปนี้ แข็งแรงมีสุขสมหวังร่ารวยร่ารวยนะครับขอให้หลวงปู่หลิวปกป้องคุ้มภัยทุกท่านนะครับนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้ยิ่งดีนะครับพี่ๆวันนี้ผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องขอลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ